ได้ค่ะ เหมือนเดิมเตะบอล วันอาทิตย์คือวันนัดเจอกันค่ะ วันนัดเจอของนักเตะค่ะ อ้อ ไม่ไหวไปนั่งรอ ไม่ค่อยสบาย ร้อนค่ะ สามหนุ่มนัดเจอกัน ทั้งที ชุดสีส้มออกน้ำตาลนะคะเนี่ยคนนี้ ได้แต่แอบมอง อืม <laughs> เก็บภาพไกลๆมาฝากค่ะ ออกกำลังกายกันค่ะนักเตะ ไม่งั้นจะเล่นแต่เกมค่ะ เราต้องปล่อยให้มาออกกำลังกายบ้าง อาทิตย์นี้มีสามหนุ่มค่ะ <laughs> โอ้ ตอนแรกว่าจะชวนคุณแม่ลงด้วยนะ แม่บอกไม่ไหววันนี้ไม่สบายลูก พี่ธีเขาจะให้คุณแม่ลงไปเตะด้วยอะค่ะ <laughs> หลังจากตั้งแต่คลิปก่อนๆนู่น